สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มนำเงินห้าล้านกลับไปให้หญิงที่เคยช่วยเหลือเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีนย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนหญิงสาวนามว่าไต่ซิงเฟินวัย ยี่สิบสี่ ปีได้พบกับเด็กชายหน้าตามอมแมมเดินโซซัดโซเซมาขอเงินจากเธอเด็กชายคนนั้นอ้อนวอนขอความช่วยเหลือเขาบอกกับซิงเฟินว่าตนมาทำงานที่นี่ก่อนที่เงินจะถูกขโมยไปในตอนนั้นอากาศหนาวเหน็บซิงเฟินจึงพาเขากลับมาบ้านและทำอาหารให้เขากินภายหลังซิงเฟินได้มารู้ว่าเด็กชายคนนี้มีชื่อว่าเหอหลงเฟิงอายุเพียงสิบเจ็ดปีเขาเป็นเด็กชายที่ครอบครัวมีแต่หนี้สินและต้องออกจากบ้านมาเพื่อทำงานแต่แล้วก็ถูกขโมยเงินต้องใช้ชีวิตดังคนเร่ร่อนและนอนข้างถนนซิงเฟินได้ยินเรื่องราวของหลงเฟิงเธอจึงเล่าเรื่องราวของตัวเองว่าตนย้ายมาทำงานต่างถิ่นได้ สองถึงสาม ปีแล้วเธอมอบกำลังใจให้เขาว่าถ้าหากเราอดทนขยันและซื่อสัตย์ก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเองซิงเฟินซื้อตั๋วรถไฟให้หลงเฟิงเดินทางไปยังเมืองเวิงหลิงตามที่เขาต้องการไม่เพียงเท่านี้เธอยังมอบขนมปังให้เขาเก็บไว้กินและมอบเงินให้เขาเป็นจำนวนสามสิบหยวนหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทติดตัวไว้ทั้งๆที่ตอนนั้นเธอมีเงินติดตัวน้อยกว่า เก้าสิบหยวนหรือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆในครั้งนั้นจะทำให้เด็กชายคนนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ในวันนี้หลงเฟิงเก็บประโยคของซิงเฟินไว้เตือนใจเสมอเขาเริ่มทำงานในโรงงานเฟอร์นิเจอร์พร้อมเรียนรู้งานฝีมือต่างๆและฝึกฝนเทคนิคการวาดภาพในเวลาแค่เพียงครึ่งปีความสามารถของเขาทำให้หลังจากฝึกงานเขาได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นเป็นแปดร้อยหยวนหรือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนหลงเฟิงเขียนทุกเรื่องราวเอาไว้ในไดอารี่ของตนเองเขาทำงานหนักและเรียนรู้ทุกอย่างจนสุดท้ายก็สามารถจ่ายหนี้ให้ที่บ้านได้ครบถ้วนโดยมีตอนหนึ่งในไดอารี่ที่เขาเขียนเอาไว้ว่าชีวิตของหลงเฟิงเริ่มก้าวหน้าขึ้นทีละนิดฝีมือและความซื่อตรงของเขาทำให้บริษัทเฟอร์นิเจอร์รายใหญ่ทำทำหลงเฟิงไปทำงานจากนั้นเขาก็ได้รับตำแหน่งผู้รับเหมาทำงานได้หลายล้านหยวนในระยะเวลาไม่นานจนปัจจุบันเขาได้กลายเป็นชายหนุ่มวัยสามสิบเจ็ดปีที่ร่ำรวยมีโรงงานเฟอร์นิเจอร์และโรงสีเป็นของตัวเองและถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหนตลอด ยี่สิบ ปีมาเขากลับไม่เคยลืมผู้มีพระคุณของเขาเลยหลังจากที่มีชีวิตมั่นคงขึ้นเขาก็ออกตามหาซิงเฟินพี่สาวผู้ใจดีคนนั้นไม่นานหลงเฟิงก็พบว่าซิงเฟินกำลังเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เขาเดินทางไปหาเธอในชุดสูทที่ดูภูมิฐานเขาจำพี่สาวผู้ใจดีคนนั้นได้ไม่ลืมก่อนจะเดินเข้าไปคุกเข่าขอบคุณเธอที่ทำให้เขามีทุกวันนี้ไม่เพียงเท่านั้นเขายังมอบเงินให้ซิงเฟินเป็นเงินจำนวนมากถึงหนึ่งล้านหยวนหรือประมาณห้าล้านบาทเพื่อเป็นการทดแทนพระคุณ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ